สวัสดีครับผมอีกรุ่นนะครับเมื่อกี้ก็เป็นของ WE นะครับเป็นรุ่น Browning นะครับสุดยอดฮะราคาก็ไม่สูงด้วยแล้วก็ยิงแรงมากสะบัดแม่นด้วยแล้วก็ความแรง300กว่า350กว่าถือว่าสุดยอดน่าสะสมมากฮะ นะครับถือว่าโอเคอันนี้จะเป็น UMAREX PPQ นะฮะ Water นะฮะที่ลูกค้าถามหาผมก็ไม่ได้สั่งมานี่เพิ่งเอามา <laughs> ก็เอามาตาม ความนิยมแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นรุ่น2 magazine นะครับผม ครับเปิดตัวไปเลยราคา ไม่พูดพร่ำทำเพลง 5,550 บาทนะฮะพร้อมส่งฟรีนะฮะไม่แพงนะครับชอบตัวปืนครับเพราะวันนี้เราสามารถหาซื้อแก๊สอะไรได้เนาะ ถ้ามีของแถมก็จะคงจะแพงขึ้นก็คงจะลำบากนะฮะการขายโอเคนะเปิดใหม่ๆเลยยังไงเราก็ต้องทดสอบนะฮะเพราะ เห็นแล้วสวยงามมันอดใจไม่ไหวฮะมี2 magazine นะฮะเนี่ยเปิดให้ดู มี <laughs> 2แม็ก คือคุ้มค่ามากนะฮะรุ่นนี้เป็นใหม่ล่าสุดด้วยเห็นบอกทางบริษัท ก็เลยนำเข้ามาเลยนะครับ เราก็ต้องเอาลูกค้าว่าเนาะนี่มันติดสกอตเทปนี่ฮะจะมีคู่มือให้ ของ UMAREX PPQ M2 นะ M2 ฮะ ครับเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะ full marking นะฮะ จากโรงงานของ UMAREX ให้ VFC ผลิตนะฮะ สุดยอดผมว่าเดี๋ยวผมขอชั่งน้ำหนักครับโอเคเนาะ คือมันสุดยอดอยู่แล้วฮะงาน นะครับสนใจทักมานะครับราคาเราไม่ได้แพงกว่าที่อื่นนะ <laughs> เราขายเป็นมาตรฐานนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าราคาสูงนะครับก็ โอเคนะครับชั่งนะฮะน้ำหนักฮะโอเคนะฮะ ก็ว่าน้ำหนักก็คงไม่หนักมากมันรุ่นนี้มันเหมือนโพลิเมอร์ด้วยฮะข้างเฟรมล่างในข้างบนจะเป็นนี่ฮะเหมือนก๊อกฮะ6อะไรฮะน้ำหนักอะไร
608
โอเคนะครับ <laughs> ก็น้ำหนักมันไม่เยอะนะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ทำการทดสอบนิดหน่อยนะฮะนี่คือ2 magazine เลยฮะครับไงก็รีบนะครับช้าหมดนะครับเห็นว่า <laughs> สินค้ารุ่นนี้ขายดีมากเลย เพราะมันก็ไม่ได้ว่าสูงอะไรมากมายเนาะแต่เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ก็น่าสะสมกันฮะ ผมก็ยิงว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็อยากยิงกัน <laughs> ดูแล้วมันน่าสนใจฮะเพราะว่าสินค้ามาใหม่ เราก็ ต้องทดสอบหน่อย ไปดูว่าดีจริงหรือเปล่าสมคำลือเปล่านะครับ เติมแก๊สให้อันนี้ก็มีคูปองฮะให้ลุ้นรางวัล31ฮะอีกไม่กี่วันนะครับถ้าซื้อช่วงนี้มีโอกาสได้เลยนะครับผมรางวัลใหญ่ด้วยนะครับผม ก็ งาน UMAREX งานดีนะครับผม ครับ ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองนิดหน่อยเองเนาะไม่เยอะ นี่ก็ปิดฝาเหมือนก๊อกเลยฮะคือเขาทำสไตล์ก๊อกกันแหละ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็เห็นบอกว่าใส่ตั้งแต่ข้างบนได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันใหญ่มากนะฮะเนี่ย นะครับใส่แต่ข้างบนได้เลยเนี่ย นะครับไหลไปได้เลยเนี่ย คือพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้แหละ นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วแมวเยอะนะ แค่นี้เองผมลองไม่กี่นัด ให้รู้ว่าโอเคหรือเปล่าเนาะเขาจะได้ไปเล่นเองนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ นะครับ ครับโอเค ก็น่าสะสมดีนะฮะ จับยิงเลยความแรงก่อน โอ้โหดำกันนะเนี่ย 33.8 ถือว่าใช้ได้นะ มันทำไม่ธรรมดาฮะโอ้ดัง กันฮะเลือกเครื่องทำไมล้วนนะครับ327.7ถือว่าแรงนะครับ <laughs> น่าสะสมนะฮะโอ้แต่ละรุ่นอันนี้ก็เปิดตัวไปแล้วครับ 5,550 บาทเนาะกับเฉพาะตัวปืนฮะพร้อมส่งฟรี ได้2แมกกาซีนเลยครับรุ่น PPQ นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะของ Walther โอเคนะฮะผมลองยิงดูว่าจะ smooth แม่นหรือเปล่า มันเป็นแต้มขาวด้วยนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันแบบ คือเป็น คล้ายๆกันลื่นแบบไอ้ นะครับไม่สะท้อนแสงอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ลิขสิทธิ์แท้นะครับผม PPQ Walther Marking Full Marking ของลิขสิทธิ์แท้นะครับ สวยงามนะครับผมเนี่ย ก็ตามนี้เลยฮะถ้าสนใจ มี serial number โอเคนะครับผมไปแล้วครับ โอ้โหแรงเขากลับมาเลย โคตร โอ้สมคำล่ำลือ โอ้แม่น โอ้โห มันต้องอย่างนี้มันต้องลองมันถึงจะรู้ มันดีจริงฮะค้างสไลด์แล้วโอ้โหแรงมากครับ ความแรงความมันยิง น่าสะสมสมจริงจริง <laughs> คือมันพิเศษจริงฮะไม่เหมือนรุ่นถูกๆเนาะโอเคนะครับสนใจทักมา PPQ นะฮะUMAREXนะฮะลิขสิทธิ์แท้ 5,550 บาทพร้อมส่งฟรี2แมกกาซีนโอเคนะครับเดี๋ยวสนใจสั่งซื้อทาง ID Line เลยครับก็เราจะมีสินค้าใหม่ๆนะฮะน่าสะสมราคาไม่แพงมาตรฐานนะฮะก็มาให้ลูกค้าได้ สั่งซื้อไปสะสมกันครับโอเคนะครับพบกับคลิปใหม่ๆครับ